เพราะนั้นล้นเกล้ารอสี่โชคดีที่อยู่ในช่วงสมัยของพระราชินีวิกตอเรีย กับพระเจ้านโปเลียนที่สามของฝรั่งเศส เอาทำไมอ่ะอาณานิคมยิ่งใหญ่ยิ่งใหญ่ไม่ยิ่งใหญ่เขาก็เรียกว่ายุควิกตอเรียยุคการล่าอาณานิคมที่ยิ่งใหญ่แล้วครองราชย์นานมากหกสิบสามปีเราต้องการจะผูกมิตรกับมหาอำนาจเพื่อเอาใจเขามาใส่ใจเราสองพระเจ้านโปเลียนที่สามอันนี้ก่อนที่จะมาเนี่ยพูดกับท่านอาจารย์ว่าไปค้นไปค้นข้อมูลมาเราพบว่าหลายคนคงอยากไปฝรั่งเศสนะปารีสนะมะหนูสวยงามดีดีใช่ไหมพบว่าพระเจ้านโปเลียนที่สามเนี่ยเป็นกษัตริย์ที่บูรณะแล้วจัดแต่งกรุงปารีสได้สวยที่สุดจนถึงทุกวันนี้จนคนต้องการไปที่กรุงปารีสอ่ะเพราะฉะนั้นเราไปพบเขาก็ไปดูงานเข้ามาผมก็ไม่ผมก็กล้าเถียงใครมาเถียงผมว่านี่คือการดูงานแล้วเอากลับมาเป็นตัวอย่างก็เป็นไปได้นะอาจารย์แต่เราก็ลุกคืบทีละนิดทีนิดทีนิดเป็นต้น นอกจากนั้นแล้วเนี่ยเราก็มีการส่งทูตไปเจริญสัมพันธไมตรีมากมายเลยไปทั้งพระราชินีวิกตอเรียและได้เข้าไปถึงวินเซอร์นะฮะไปถึงวังฟองแตงโบหนำซ้ำก็คือเอาเครื่องราชบรรณาการ ไปให้เขาเวลามีโอกาสไปฟองแตงโบเนี่ยจะต้องไปที่ห้อง China Room เพราะว่าเขามีความคิดว่า China แปลว่าเอเชีย นั้นของทุกอย่างจะเก็บที่ห้อง China Room หมดเราให้เขาสุดยอดมากเลยคืออะไรก็คุณจะคบกับเจ้าพ่อของโลกอ่ะคุณก็ต้องให้เกียรติ ทุ่มให้เขาเต็มที่และเขาก็ให้ความสัมพันธ์กับเราอันนี้คือภาพ